รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จังหวัดปทุมธานีเสมือนจริง องค์การบริหารส่วนตำบลคลองควาย จัดโครงการซ้อมแผนเผชิญเหตุ เพื่อเพิ่มพูนประสิทธิภาพในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ณ วัดสุราษฎร์รังสรรค์ตำบลคลองควายอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเวลา สิบจุดศูนย์ น นายยอดผู้เฉลิมตระกูล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองควาย เป็นประธานเปิดโครงการซ้อมแผนเผชิญเหตุ เพิ่มพูนประสิทธิภาพในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีปลัดอำเภอสามโคก หัวหน้าส่วนราชการสมาชิกสภา เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและพี่น้องประชาชนในเขตตำบลคลองควายเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคัก องค์การบริหารส่วนตำบลคลองควาย ได้จัดโครงการการฝึกซ้อม ซ้อมแผนเผชิญเหตุ เพื่อเพิ่มพูนประสิทธิภาพ ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพระประจักษ์กิจสิทธิมโน เจ้าวาดวัดสุราษฎร์รังสรรค์ คอยอำนวยความสะดวกและเอื้อเฟื้อสถานที่ ส่วนบรรยากาศการฝึกซ้อม แผนเผชิญเหตุในครั้งนี้ก่อนเริ่มกิจกรรม ได้มีพี่น้องประชาชนผู้ที่เกี่ยวข้อง ต่างทยอยมาที่วัดสุราษฎร์รังสรรค์ ซึ่งเป็นสถานที่จัดงาน จากนั้นเวลา สิบจุดศูนย์ น นายยอดผู้เฉลิมตระกูล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองควาย ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดโครงการ มีคณะครูผู้ฝึกสอนแต่แนะนำตัว พร้อมการฝึกสอนวิธีปิดถังแก๊สขณะเกิดเพลิงไหม้ และวิธีป้องกันเอาตัวรอดจากเหตุการณ์แก๊สรั่ว พร้อมมีการสาธิตและปฏิบัติโดยครูผู้ฝึกสอนคอยแนะนำอย่างใกล้ชิด ส่วนบรรยากาศเป็นไปด้วยความตื่นเต้นและสนุกสนาน จากนั้นเวลา สิบจุดสามศูนย์ น เริ่มซ้อมการเผชิญเหตุ ไฟไหม้ศาลาการประเรียนวัดสุราษฎร์รังสรรค์ จากนั้นได้มีรถน้ำจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมผู้ที่เกี่ยวข้องเดินทางมาที่วัดสุราษฎร์รังสรรค์ ซึ่งเป็นสถานที่เกิดเพลิงไหม้ มีการฝึกซ้อมตามยุทธวิธี ได้ฝึกฝนอย่างตื่นเต้นและสนุกสนาน ไฮไลท์อยู่ที่การเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้ รถชาวบ้าน ขณะและรถจักรยานยนต์ ของรถชาวบ้านที่มาจอดไว้ ขณะขึ้นไปทำบุญ และนำรถออกจากที่เกิดเหตุไม่ทัน จนเกิดเพลิงไหม้รถจักรยานยนต์และรถยนต์ทำเสมือนจริง ด้านนายยอดผู้เฉลิมตระกูลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองควายกล่าวเสริมว่า ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทุกท่านผู้ที่เกี่ยวข้องที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ และขอขอบพระคุณพระประหลัดจักริดสิทธิมโน เจ้าวาดวัดสุราษฎร์รังสรรค์ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุในครั้งนี้ การฝึกซ้อมเผชิญเหตุในครั้งนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีการฝึกซ้อมอย่างถูกต้องถูกหลักวิธีไม่ว่าจะเป็นการเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้การปฐมพยาบาล การเรียกรถดับเพลิง โดยมีคณะครูผู้ฝึกสอนคอยดูแลอย่างใกล้ชิดบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยไม่มีเหตุการณ์อันตรายเกิดขึ้น ในขณะซ้อมแผนเผชิญเหตุสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ จงเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและปลอดภัย ท่านได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ สารัตน์แก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี